วิธีการรับมือกับคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นนักสร้างคอนเทนต์เนี่ยก็มักจะเจอกับคอมเมนต์ที่หลากหลายนะครับ มันก็จะมีบางคอมเมนต์ใช่ไหมครับที่อ่านแล้วรู้สึกสะเทือนใจเกินปุยมุยหัวร้อนอยากสู้กลับนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ดูคลิปผมก่อนใจเย็นๆ สิ่งแรกที่ผมทำนะครับ เวลาผมเจอคอมเมนต์พวกนี้นะครับ ก็คืออย่าให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ เขาอยากได้อะไร เขาอยากได้ความสำคัญไงครับ เขาถึงมาคอมเมนต์ในเชิงที่แบบแตกต่าง อยากแหวกแนว อยากจะสำคัญ อยากจะมีตัวตน อยากให้เราไปสู้กลับ ถ้าเราไปสู้กลับเขานะ เขาจะ finale กับการโต้เถียงกับเรามากเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ เขาจะไม่สำคัญในพื้นที่ของผม ถ้าผมไม่ให้ความสำคัญกับเขา อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นพื้นที่ของคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะให้ความสำคัญกับใครก็ได้ หรือไม่ให้อะไรเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะลบมันออกไป ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่ได้มีความสำคัญเพียงพอที่คุณจะหัวร้อนหัวเสียหรือจะไปโต้เถียงกับเขานะครับ และวิธีที่ 2 ที่ผมทำบ้างนะครับ แต่ไม่บ่อยนะครับ ไม่บ่อยเท่าวิธีแรก วิธีที่ 2 ก็คือการโต้กลับในแบบตรงกันข้าม เอ๊ยยังไงนะโต้กลับในแบบตรงกันข้าม ก็คือว่าเวลาเขามาคอมเมนต์แซะเรากระแนะกระแหนเราบูลลี่เราหรือว่าคุกคามเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คือการที่เราโต้เถียงอยู่ในเกมของเขา เราจะไม่อยู่ในเกมของเขาครับ เราจะทำตรงกันข้ามกับเขา ถ้าเขาบอกว่าเราขี้เหร่ผมจะโต้ตอบกลับไปว่าขอบคุณครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ผมเองก็จะพัฒนาบุคลิกตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ นั่นเป็นไงครับ ดูดีขึ้นไหม เราดูเป็นผู้ใหญ่อะนั่นแหละครับ นั่นคือการทำตรงกันข้าม เพราะเขาต้องการให้เราเป็นเด็กแต่เราจะไม่ เขาต้องการให้เราเป็นเหยื่อแต่เราไม่ เราจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง แล้วคนเหล่านี้นะครับพอเจอคอมเมนต์ที่โต้กลับตรงกันข้ามแบบนี้ครับ รู้ไหมส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะเป็นยังไง อ้าวล้อเล่นนะพี่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ FC ครับ FC แล้วด้วยนะ เป็น FC ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เจอตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ใครที่กำลังเจอคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ถ้าโต้กลับได้ก็โต้กลับตรงกันข้าม แต่ถ้าไม่โต้กลับได้ก็ดีก็ปล่อยผ่านไปเลย แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเรา เสียเวลากับการคอมเมนต์ให้กับคนที่มันไม่น่ารักเนี่ย เราเอาเวลาไปคอมเมนต์กับคอมเมนต์ที่เขาน่ารักกับเราดีกว่าไหมครับ นี่ก็เป็น 2 วิธีหลักๆที่ผมใช้นะครับ เวลาเจอคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีวิธีการอะไรบ้างลองแนะนำกันได้นะครับ ไม่เอาสู้กลับนะ ไม่เอานะครับคนละทางกันนะครับผม ขอบคุณที่ดูนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ